เลยนะคะที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ อันนี้คุณครูเอามาให้ดูก่อนเป็นรูปภาพนะคะ เพื่อทบทวนทบทบทวนความจำนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ถ้าเป็นการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนใช่ไหมคะล่องเรือในมหาสมุทรล่องเรือในทะเลมาเขาก็จะใช้เรืออะไรนะ เรือสำเภาเออเรือใหญ่ๆใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเรือสำเภาที่ขนส่งทั้งสินค้าแล้วก็คนข้ามแม่น้ำข้ามมหาสมุทรมาได้ใช่ไหมคะอ่ะการคมนาคมอันดับสุดท้ายส่วนสุดท้ายคือการคมนาคมทางไหนนะคะ
อากาศ
ทางอากาศใช่ไหมคะอยู่บนท้องฟ้าเลยใช่ไหมคะยานพาหนะที่เราใช้คมนาคมทางอากาศมีอะไรบ้างนะลูก อันนี้อะไรนะคะ บอลลูนใช่ไหมคะไม่ต้องตื่นเต้นนะไม่ต้องสนใจว่าจะมีใครมา อ่านะคะบอลลูนอะไรอีกนะคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมคะตัวนี้เครื่องบินนะคะเอาไว้ขนส่งสินค้าขนส่งคนใช่ไหมคะเอาไว้นั่งบรรทุกนะคะแล้วก็ข้ามขอบฟ้ามาเลยนะคะอ่ะวันนี้คุณครูมีเพลง อยากฟังเพลงอยากร้องเพลง